รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับสู่ดาวเคราะห์โลก เที่ยวชมการทำงานของระบบเกื้อหนุนชีวิตของโลก สภาพอากาศทั่วโลก เรียนรู้ว่าอะไรทำให้โลกของเราส่งเสริมสิ่งมีชีวิต และอะไรทำลายดาวศุกร์ ดาวเคราะห์พี่น้องของเรา สำรวจสายลม มหาสมุทร และพลังธรรมชาติที่ปั้นแต่งโลกแห่งพลวัตใบนี้ ลองจินตนาการว่าโลกคือเครื่องจักร ระบบของฟันเฟืองและเครื่องยนต์ ได้พลังงานจากดวงอาทิตย์ มีแบตเตอรี่ในตัว แต่โลกของเราไม่มีคู่มือแนบมาด้วย แล้วต้องใช้งานอย่างไร การทำงานภายในระบบใหญ่และซับซ้อนของสิ่งที่เรียกว่าดาวเคราะห์โลกเป็นอย่างไร แล้วทำไมมันถึงได้ส่งเสริมชีวิตนัก นักวิทยาศาสตร์ได้ส่งกองทัพดาวเทียมขึ้นไปช่วยเราทำความเข้าใจว่าอะไรทำให้โลกเดินเครื่องอยู่ พวกเขาค้นพบคำตอบที่กระจายตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศ ในทุกมหาสมุทรและทุกทวีป ในสุดเอื้อมของระบบสุริยะ และไกลโพ้นออกไป เช่นเดียวกับเครื่องจักรอื่นๆโลกคือองค์รวมของชิ้นส่วนต่างๆมันถูกหลอมขึ้นในเตาหลอมไกลโพ้นของกาแล็กซี่เรา ด้วยการระเบิดซูเปอร์โนวา ตอนที่ดาวเก่าแก่ระเบิดตัว พวกมันโปรยธาตุหนักไว้ทั่วทางช้างเผือกทั้งเหล็กแคลเซียมโพแทสเซียม สิ่งพื้นฐานที่สร้างร่างกายของเรา แต่เชื่อกันด้วยว่าซูเปอร์โนวาจะทำให้กาแล็กซี่เต็มไปด้วยอนุภาคพลังงานสูงที่อันตรายร้ายแรง สิ่งที่ปกป้องระบบสุริยะคือดาวฤกษ์ของเรา ดวงอาทิตย์คือเกราะกั้นที่ขยายไกลถึงดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายในวงโคจร ซึ่งคือสนามพลังที่หักเห รังสีคอสมิกเหล่านี้ แต่ลมสุริยะพวกนี้ก็เป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะขณะกำลังปะทุที่เรียกว่าการปลดปล่อยมวลของดวงอาทิตย์ อยากเห็นภาพโลกเมื่อเสียหายไหม ลองดูสิ่งที่พายุสุริยะทำกับดาวศุกร์ดาวพี่น้องของเราสิ มันถลกธาตุเบาออกจากชั้นบรรยากาศด้านบน ทั้งไฮโดรเจนออกซิเจนและน้ำซึ่งเป็นโมเลกุลที่ทั้งสองธาตุสร้างขึ้น สิ่งที่เหลืออยู่คือสารพิษอันตราย รวมทั้งเมฆกำมะถันหนาทึบ ที่พื้นผิวด้านล่าง บรรยากาศของดาวศุกร์อัดแน่นด้วยคาร์บอนไดออกไซด์เข้มข้น คาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซเรือนกระจกตัวสำคัญที่กักความร้อนของดวงอาทิตย์ไว้ มันทำให้ดาวศุกร์กลายเป็นหม้อต้ม ด้วยอุณหภูมิพื้นผิวที่สูงเกือบ ห้าร้อย องศาเซลเซียส นี่คือดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ แล้วโลกจะหลีกเลี่ยงชะตากรรมแบบวีนัสได้อย่างไร เรารู้คำตอบได้ขณะพายุสุริยะพัดเข้าใกล้โลก ดาวเคราะห์ของเรามีโล่ป้องกันเป็นของตัวเอง นั่นคือสนามแม่เหล็กทรงพลัง ที่กำเนิดลึกลงไปใจกลางโลก ที่จริงแล้วนี่เป็นแค่ด่านหน้าเท่านั้น พลังงานจากดวงอาทิตย์ส่วนใหญ่ที่ผ่านเข้ามาได้จะถูกเมฆน้ำแข็งและหิมะสะท้อนกลับไปในอวกาศ พลังงานที่โลกดูดซับไว้เพียงพอใช้เดินเครื่องจักรดาวเคราะห์น่าทึ่ง นั่นคือสภาพอากาศ มันเคลื่อนที่ได้เพราะว่าความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ไม่สม่ำเสมอ ส่วนหนึ่งก็เพราะวัฏจักรกลางคืนกลางวันและฤดูกาล ซึ่งทำให้ลมเขตร้อนพัดไปขั้วโลก และลมหนาวจากขั้วโลกพัดมาที่เส้นศูนย์สูตร กระแสลมพัดให้เกิดกระแสน้ำผิวหน้า ภาพคอมพิวเตอร์เสมือนนี้แสดงให้เห็นกระแสน้ำอุ่นกำลังลดเลี้ยวไปตามชายฝั่งอเมริกาเหนือ แม่น้ำในมหาสมุทรเส้นนี้พัดพาพลังงานความร้อนที่ใช้ในโลกอุตสาหกรรมได้เป็นร้อยเท่า มันกระจายตัวเป็นน้ำวนขนาดใหญ่ที่กระจายน้ำอุ่นจากเขตร้อนไปทั่วทะเลเหนือ ใต้ผิวมหาสมุทรน้ำอุ่นผสมกับกระแสน้ำเย็น ลึกที่หมุนวนอยู่ตามแนวหินและภูเขาใต้ทะเล เครื่องจักรสภาพอากาศโลกมีส่วนประกอบที่เคลื่อนไหวได้นับไม่ถ้วน น้ำขึ้นน้ำลงและผืนดินกระแสลมเปลี่ยนทิศและกระแสน้ำ ทุกอย่างทำงานเพื่อรักษาอุณหภูมิของโลก แต่ความร้อนจากเขตร้อนสูงถึงขีดสุด มันอาจปลดปล่อยอย่างดุดันได้ เดือนสิงหาคมปี สองพันห้า ขณะกระแสน้ำอุ่นเคลื่อนตัววนเป็นวงแหวนขนาดใหญ่ มหาสมุทรก็ปลดปล่อยปีศาจ เฮอริเคนแคทรีนา นี่คือแบบจำลองแคทรีนาในซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เครื่องมือที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เพื่อให้เข้าใจความเคลื่อนไหวของระบบเฮอริเคนมากขึ้น เพื่อให้เห็นภาพอากาศที่ไหลเข้าสู่พายุ พวกเขาใช้ภาพลำแสงเป็นสัญลักษณ์ เส้นที่สีอ่อนกว่าคือลมอุ่น ขณะมันลอยตัวขึ้นจะปะทะกับอากาศเย็นด้านบนแล้วเกิดเป็นเมฆ ลมนี้ทำให้น้ำทะเลที่อุ่นระเหยตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งดึงความร้อนออกมาจากทะเลมากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้ลมพัดแรงขึ้น ขณะเคลื่อนที่รอบตาพายุ ลมอาจเร็วได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮอริเคนกำลังแรงอย่างแคทรีนา จะปลดปล่อยพลังงานความร้อนในทุก ยี่สิบ นาทีได้ เท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ขนาด สิบ เมกะตัน ขณะพายุปลดปล่อยความร้อนที่เก็บไว้ในมหาสมุทร ความชื้นที่มันผสมเข้ากับชั้นบรรยากาศ ช่วยให้ส่วนที่เหลือของโลกอบอุ่น ไอน้ำกักพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ รวมทั้งคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเรือนกระจกชนิดเดียวกับที่ทำลายดาวศุกร์ ข้อแตกต่างก็คือ โลกมีวิธีควบคุมคาร์บอนไดออกไซด์ เราเห็นด้วยตาตัวเองได้ด้วยการบินลงไปยังมหาสมุทร ส่วนผสมพิเศษที่ทำให้โลกต่างออกไปเรียกว่าชีวิต มหาสมุทรเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งนั้น เล็กเกินกว่าตาเราจะมองเห็น แพลงก์ตอนพืชน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สำคัญที่สุดในโลก พวกมันรับคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกคลื่นม้วนลงใต้ทะเลหรือถูกกระแสน้ำพาขึ้นมาจากความลึก พวกมันจะปล่อยออกซิเจนออกมาขณะดูดซับคาร์บอน แล้วคาร์บอนก็เริ่มเข้าสู่ห่วงโซ่อาหาร แพลงก์ตอนพืชถูกแพลงก์ตอนสัตว์กิน ตัวอย่างเช่น เรดิโอลาเรียนที่ย้อนเวลาไปเมื่อกว่า ห้าร้อย ล้านปีก่อน ตอนชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันในมหาสมุทรของโลก แพลงก์ตอนโคพีพอดเป็นสัตว์น้ำเปลือกแข็งที่คล้ายแมลง การมีสายพันธุ์หลากหลายกว่า สองหมื่น ชนิดทำให้มันเป็นแหล่งโปรตีนแหล่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในทะเล ขยับขึ้นมาตามขนาดคือฝูงสัตว์ขนาดเล็กกว่าปลายนิ้วของเรา รวมทั้งตัวอ่อนของหมึกยักษ์เหล่านี้ด้วย มันถูกปลาเล็กกิน แล้วปลาเล็กพวกนั้นก็ถูกปลาใหญ่กว่ากิน เช่นปลาแจ็ค พวกมันกลายเป็นอาหารของสัตว์นักล่าที่ใหญ่กว่าในทะเล อย่างวาฬออก้า ปลาทูน่า ฉลาม ในทุกขั้นของห่วงโซ่อาหาร คาร์บอนที่เริ่มต้นจากการเป็นส่วนหนึ่งของก๊าซในอากาศ ถูกส่งต่อไปยังสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งรูปร่างใหญ่แค่ไหนมวลของคาร์บอนก็ยิ่งใหญ่ขึ้น สัตว์ชนิดหนึ่งใหญ่ถึงขั้นสุด วาฬหลังค่อมกินอาหารวันละหนึ่งตันครึ่ง นับเป็นคาร์บอนจำนวนมาก จากวาฬลงไปถึงแพลงก์ตอนพืชขนาดจิ๋ว สัตว์ทะเลคือส่วนหนึ่งของระบบที่โลกใช้กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากบรรยากาศ จากนั้นก็ค่อยๆคืนมันกลับมา หลักของวัฏจักรคาร์บอน คือโลกเก็บรักษาคาร์บอนไว้ได้ในระยะยาว ดาวเทียมดวงหนึ่งของนาซาถูกกำหนดให้อ่านค่าคลอโรฟิลล์ เพื่อตามรอยทางเคมีด้านการเติบโตของพืช ดูความเคลื่อนไหวของชีวมณฑลโลก สอดคล้องตามฤดูกาล พืชดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากและปล่อยออกซิเจนที่เราใช้หายใจออกมา ที่ภาคพื้นคาร์บอนมีวิธีกลับสู่พื้นดิน คือเมื่อพืชกับสัตว์ตายลงและเน่าเปื่อยโลกเองก็ทำหน้าที่ ก้อนหินดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ตอนฝนตก การกัดเซาะส่งมันลงไปในทะเล ถ้ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารทะเล สสารที่อุดมด้วยคาร์บอนจะจมสู่ก้นทะเลลึกได้ ในรูปของของเสีย สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนเช่นซาฟสัตว์รูปร่างคล้ายกับแมงกระพรุนขนาดเท่านิ้วโป้ง มีชีวิตและตายภายในหนึ่งปี ของเสียเหล่านั้น ซากทั้งหมดที่สะสมคาร์บอนไว้ จะร่วงสู่ก้นมหาสมุทร ทับถมกันชั้นแล้วชั้นเล่า เวลาผ่านไปตะกอนอุดมคาร์บอนเหล่านี้อาจกลายเป็นน้ำมันหรือเป็นหินเช่นหินปูน คาร์บอนเหล่านี้อาจกลับสู่สภาพแวดล้อมในรูปคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าหินเหล่านั้นสัมผัสอากาศหรือถูกดันลึกลงใต้ดินจากการขยับตัวของเปลือกโลกในกระบวนการที่เรียกว่าการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แรงดันและความร้อนค่อยๆสะสมตัว จนกระทั่ง โลกเริ่มปะทุขึ้น ทุกปีคาร์บอนไดออกไซด์กว่า หนึ่งร้อย ล้านตันถูกพ่นลงมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศโดยภูเขาไฟ เกิดขึ้นตามช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งวันถึงหลายล้านปี วัฏจักรคาร์บอนช่วยทำให้โลกของเราอยู่อาศัยได้ แต่ก็เป็นไปได้ก็เพราะสิ่งมีชีวิตเองด้วย เราคือสิ่งที่ทำให้โลกหมุนต่อไป แล้วถ้าหากวัฏจักรคาร์บอนผิดเพี้ยนไป โลกจะเป็นอย่างไร คำตอบ อยู่บนโลกอีกใบ บนดาวศุกร์ ที่นี่คาร์บอนไดออกไซด์ที่ภูเขาไฟพ่นออกมาไม่ได้ไปไหน ดาวศุกร์ เสมือนบ้านที่กำลังไฟไหม้ โดยหน้าต่างถูกปิดไว้ตลอดกาล สาเหตุส่วนหนึ่งคือลมสุริยะที่แผดเผาให้เป็นเถ้าถ่านได้ เมื่อได้รับการปกป้องจากลมเหล่านั้น โลกจึงรักษาระดับคาร์บอนไดออกไซด์ได้สมดุล โดยการดูดซับและปล่อยออกมาในปริมาณที่เกือบเท่ากัน ไม่นานมานี้ความสมดุลนั้นเริ่มคลาดเคลื่อน ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์จากกิจกรรมของมนุษย์ รวมทั้งรถยนต์ โรงงานไฟฟ้าและโรงงาน ปัจจุบันมีปริมาณมากกว่าจากภูเขาไฟกว่า สองร้อย เท่า ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาน้ำมันและถ่านหินที่สะสมภายในโลกมาหลายล้านปี ตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้นเกือบร้อยละสี่สิบ โดยส่วนใหญ่เพิ่มขึ้นเมื่อ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ผลก็คือ อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเกือบ หนึ่ง องศาเซลเซียส ซึ่งมากพอจะเร่งให้น้ำแข็งปริมาณมากที่สะสมบนภูเขาสูงและบริเวณขั้วโลกละลายเร็วขึ้น ตั้งแต่ทศวรรษที่ แปดสิบ นักวิทยาศาสตร์ของนาซาได้ติดตามการเปลี่ยนแปลงฤดูในอาร์กติกอย่างมีระบบ และพบว่าที่นั่นสูญเสียพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งไปหนึ่งในสี่ในฤดูร้อน น้ำแข็งที่เหลืออยู่ก็บางลงอย่างมาก นั่นเป็นแค่การเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่อาจพลิกโลกของเราได้ ขณะบางพื้นที่มีฝนตกมากขึ้น พื้นที่อื่นแห้งแล้ง ทะเลทรายขยายตัว ไฟธรรมชาติพบได้บ่อยขึ้น ที่อยู่ของสัตว์ป่าหดหายลง พื้นที่ขั้วโลกกลายเป็นป่า และเมื่อน้ำแข็งละลาย มันจะไหลลงมหาสมุทร ปลายศตวรรษนี้คาดกันว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นมากถึงหนึ่งเมตร เข้าท่วมชายฝั่งทั่วโลก ขณะที่เราส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศมากขึ้น เราก็ได้มุมมองใหม่ๆของโลก จากอวกาศ เทคโนโลยีทำให้เราประเมินได้ ถึงระบบสภาพอากาศที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงถึงกัน ซึ่งปกป้องและรักษาโลกของเรา ภายใต้สายลมและสายน้ำ ด้วยเวลาและแผ่นเปลือกโลก ดาวเคราะห์ของเราได้ค้ำจุนผู้มีส่วนร่วมแสนพิเศษอีกสิ่งหนึ่ง ชีวิต ทุกวันนี้เราคือผู้ครองโลก เผยว่าโลกมหัศจรรย์กว่าที่เคยจินตนาการไว้แม้ขณะเรายังคงศึกษาการทำงานของมัน เราตั้งคำถามว่า เป้าหมายของเราคือใช้โลก หรือปกป้องมัน